สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องครูเสถียร Channel นะครับ คลิปที่ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นการเคลื่อนรถนะครับเป็นภารกิจที่2นะครับ ต่อจากการเคลื่อนรถขยะนะครับตอนนี้รถขยะเข้าที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้หันมาเคลื่อนรถ น้ำนะครับซึ่งเป็นรถ10ล้อนะครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับว่าจะมีปัญหาและอุปสรรคประการใดการเคลื่อนย้ายครั้งนี้ประสบความสำเร็จแค่ไหนตามผมมาเลยครับท่านผู้ชมครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ค่อยๆเคลื่อนแล้วพี่น้องนะครับค่อยๆเคลื่อนแล้ว ตอนนี้มันยังไม่หนักนะครับเพราะว่ามันอยู่ในพื้น ในลานซีเมนต์นะครับ แต่ว่าปัญหานะครับที่ต้องคิด ก็คือปัญหาว่าตอนเอาเข้าซองนะครับเพราะว่าตอนนี้ ช่างนั้นลากเดินหน้านะครับลากเดินหน้า ทีนี้พอเอาเข้าซองมันจะต้องถอยหลังนะครับพี่น้อง นะครับถอยหลังรถกับแบบเดียวกันแหละครับ เครื่องกสตาร์ทบ่ติดกับเครื่องเสีย กุญแจก็หายครับพี่น้องนะครับเครื่องเสียกุญแจหาย นี่คือเทคนิคนะครับลองเบิ่งเทคนิคของช่างเพิ่นนะครับ เพิ่นเสียบอยู่ที่ไหนนะครับพี่น้อง ก็คงจะเหมือนกับ รถขยะนะครับ เอาหัวไปทิ้งไว้ด้านนอกนะครับ เอาหัวทิ้งด้านนอกเพื่อที่จะ ถอยนะครับดันหัว นะครับเอาท้ายของรถเข้าซองเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ ก็ดึงดึงดึงไปเรื่อยๆนะครับ เข้าไปไว้ด้านนอกที่เก่าครับพี่น้อง ให้มันเหลือนะครับเหลือบริเวณ เอาไว้พอสมควรนะครับที่จะถอยตั้งลำเข้ามา
ได้อยู่ไว้เสี่ยง เท่ๆเอาลูกเก่าเด้อลูกเก่า แบบเก่าแบบเก่า
ตามมองดูจากพื้นที่นะครับพี่น้องนะครับมองดูจากพื้นที่นี้ ช่วงเสานะครับก็กว้างประมาณ5เมตรนะครับ5เมตร ปัญหาว่า รถที่เข้ามานะครับเป็นรถ10ล้อซึ่งมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ พวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัย ใช้แบบพวงมาลัยธรรมดานะครับเพราะว่ามันติดเครื่องไม่ได้นะครับ power มันเสีย นะครับก็เลยต้องใช้แบบ ความสามารถเฉพาะตัวนะครับหนักสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าความกว้างพอไหมความกว้างก็น่าจะพอนะครับอยู่ที่ประมาณ5เมตรนะครับพี่น้องนะครับความกว้างขนาดที่พออยู่นะครับ ก็ค่อยๆดันเข้ามานะครับเหมือนกับรถขยะ นะครับคันเมื่อกี้นะครับค่อยๆดันเข้ามานะครับดันเข้ามาไหลเข้ามาทีละนิดทีละนิดนะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับช่างก็เอาไม้นะครับไม้มาหนุน มาล่องข้างหลังไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับย่านรถติดสไลด์ นะครับกระเมนสไลด์กับไปชนกำแพงอีกแล้วครับ เพราะนั้นกันไว้ก่อนนะครับตอนนี้ไม่ให้รถไหล นะครับก็คือเอาไม้มาหนุนรอไว้นะครับมารอไว้ นะครับเดี๋ยวก็จะใช้รถไถนะครับดันเข้ามา ใช้รถไถดันเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ เอาตามลุ้นครับท่านผู้ชมนะครับตามมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตามมาเบิ่งว่าภารกิจที่2นะครับ จะสำเร็จหรือไม่นะครับก็ภาวนาอยู่ สำเร็จเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่เฉียวบ่ชนนะครับ ลงรถ นะครับให้เข้ามาอย่างปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ที่สำคัญนะครับตัวนี้ก็เบรกไม่ดีด้วยพี่น้องนะครับรถน้ำ นะครับเบรกก็ใช้บ่ได้ครับเบรกก็บ่ดี นะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับพี่น้องนะครับ ช่างก็พยายามนะครับที่ใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะว่า เล่นกับของใหญ่เนาะพี่น้องนะครับ พลาดแล้วพลาดเลยครับเพิ่นก็เลยบ่อยากให้มันพลาดเนาะพี่น้องนะครับ บ่อยากให้พลาดบ่อยากให้เสียหายเกิดขึ้นนะครับ ระมัดระวังจนถึงที่สุดนะครับ มาเบิ่งนะพี่น้องนะครับมาเบิ่งไกลๆนะครับ รถคันน้อยนะครับเปิดว่ามันเสียนะครับรถลากจูง น้ำมันมันรั่วนะครับก็เลยใช้รถไถนะครับ ตอนนี้ใช้รถไถนะครับ เป็นตัวช่วย โอ้ผูกไว้น้ำยานมันไหล
มันไหล
เบรกบ่ดี
เบรกบ่มี
แมนแมน
มันไหลไปพูดมันก็ยังดึงได้ไหลมาก็ยังดันได้
<laughs> กันให้หมดเลยกันให้หมดไปเลย สำคัญคือเบรกมันบ่ได้
เบรกบ่มี
เบรกบ่มี กับเบรกมีมันก็บ่มีปัญหา นี่เบรกบ่มีนะครับเบรกบ่มีเด้อพี่น้อง นะครับ สร้างเพิ่นก็เลยเอาเชือกนะครับ มัดไว้ อย่างน้อยก็ safety แล้วครับ save บ่ให้มันไหลนะครับไหลไปชนสิ่งอื่น เริ่มแล้วครับพี่น้องเริ่มแล้วครับ ค่อยๆไหลค่อยๆไหลไปทีละนิดทีละนิดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะครับดูด้วยกัน คันนี้มันหนักครับพี่น้องนะครับคันนี้มันหนักครับ มันบ่คือรถขยะวังหนึ่งนะครับ คันนี้ค่อนข้างที่จะหนักนะครับคันนี้เป็นรถ10 ล้อ
หมุนเบิดเลยหมุนหมุนสักกันหมุน ค่อยๆค่อยๆเอา
ยังห่างเติบบ่ ห่างเติบอยู่เนาะเนาะ ห่างอยู่ดอกห่างอยู่ โอเคห่างอยู่ห่างอยู่ ครับเดี๋ยวผมจะบอกให้
ครับครับไปซากัน ไปซาซา
โอเคครับผ่านผ่าน ผ่านอยู่ผ่านอยู่ ผ่านอยู่ผ่านอยู่ มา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  มามามา หักหักไอ้หมดเลยครับหักไอ้หมดไปเลยหักไอ้หมดไปเลย หักไอ้หมดไปเลย โอเคโอเคค่อยๆมาครับค่อยๆมา
ไปไป
มาครับมาผ่านอยู่ผ่านอยู่ ผ่านผ่านผ่านเอาโอเค อีกหน่อยนึงครับลำเลยเอาพ่อ ขึ้นล้อครับขึ้นล้อ ขึ้นล้อเลยทีนี้ขึ้นล้อเลย ขึ้นล้อหมดเลย เดี๋ยวขึ้นล้อมาเลยขึ้นล้อมาเลยขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก อีกครับอีกอีก อีกอีกเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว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 ขึ้นล้อก่อนขึ้นล้อก่อน ขึ้นล้อก่อนโอ เอาโอเคเอาตรงมาเลยทีนี้ตรงมา ตรงมาเด้อตรงมาเด้อ
ถอยถอย ด้านด้าน
ดันมาดันมาดันมา
ซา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 
ขึ้นรอไปอีกครับขึ้นรอไปอีกขึ้นรอไปอีกขึ้นรอไปอีก
ครับครับได้ครับเดี๋ยวมาขึ้น
ได้บอได้บอ โอเคเอาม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 า ตรงมาเลยครับตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลย
ไปไป
ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆ โอเคจบแล้วจบแล้ว
ไป
จบแล้วจบแล้ว เดี๋ยวตามเองเดี๋ยวตามเองโอเคพอแล้ว
ถนนใหม่อยู่ด้านไม่อีกด้านไม่อีก
ถึงแล้วถึงมึงวะนะ ครับถึงแล้วถึงแล้วเปิดออกได้บ่เอาโอเคเลย จบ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  จบนะครับภารกิจที่2เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย นะครับถือว่าโอเคนะครับ สำเร็จเด้อพี่น้องนะครับ ภารกิจที่2ก็สำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าบรรลุตามวัตถุประสงค์นะครับรถ เข้าเก็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับกราบขอบพระคุณ นะครับ ร้านอู่ศิวนนท์โพศรีสุวรรณนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามชมนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะครับ กราบขอบคุณทุกท่านครับขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใด ให้ได้ดังที่พึงปรารถนาทุกประการ สำหรับคลิปนี้ กราบขอบคุณมากสวัสดีครับ